ปาโธ่ บ่ซิง แม่นอยู่บ่เมียเจ้านี่ ฮะ ปาโธ่พี่น้องเอ้ยไปติดน้ำหนักเบิ่งอยู่บ่นี่นะ
ติด
ไปติดเบิ่งอยู่บ่ขึ้นจักโล
สี่สิบสาม
ตะกี้เด้ ฮะ
ติดอยู่หมอสามสิบ
อ่าแต่ก่อนนะสามสิบโล
โดย
บัดนี้ขึ้นสี่สิบสาม
โดย
ขึ้นสิบสามโลพุ่นนะ ปูโต้พี่น้องเอ้ย มีดีได้เปลี่ยนไปอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ้าหลังจากคนจะจอยหนึง แขนกันน้อยๆเนาะอ่าบัดนี้ไงพี่น้องเอ้ย ปอ โต กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็ มาหาทางสาวงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า มื้อที่สองแล้วขึ้นมาเซโปนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้แวะ แต่ว่ามื้อนี้สิแวะหาทาง อ่าสาวงามแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิไปหาน้องหัวยงน้ำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เตียงก็สิเอาไปมอบให้เพิ่นเฮือนละ หนึ่งพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่าก่อนอื่นต้องขึ้นไปหาทาง อ่าน้องงามแล้วก็น้องทิ้งนำกัน ไปเบิ่งนำกัน บ่ได้เจอเลานี่หน้าเลานี่ประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องเอ้ยว่าเลาสิเปลี่ยนแปลงไปจั่งใด เนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้นั่งมาจุ่มอยู่พู้นเนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ โดย พี่น้องเอ้ยมาโธ่ มาเบิ่งก่อนบัดนี้เป็นแนวใด บ่ได้เห็นตั้งแต่โดนเติบแล้วสิเข้าสองเดือนแล้วนะพี่น้องเอ้ย อ่ายังคือเก่าอยู่บ่ ปาโธ่ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า มันคือมาตุ้ยมาพี่แท้แม่นอยู่บ่คนเก่าบัดนี้นะ บ้า พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อน้องทิ้งเด้อ
สบายดี
น้องงาม อ่ายิ้มเป็นแป้นผู้นี้ล่ะน้อยสบายดีเด้อหั่นล่ะ สบายดีลูกล่ะ
สบายดี
อื
สบายดี
ม ได้พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ บ่ซิง แม่นอยู่บ่เมียเจ้านี่ ฮะ ปาโธ่พี่น้องเอ้ยไปติดน้ำหนักเบิ่งอยู่บ่นี่นะ
ติด
ไปติดเบิ่งอยู่บ่ขึ้นจักโล
สี่สิบสาม
ตะกี้เด้ ฮะ
ติดอยู่หมอสามสิบ
เอานี่นี่นี่อ่าอันนี้ไม่กันเออพี่น้องเอ็มบ่ได้ยินอ่าแต่ก่อนนะสามสิบโล
โดย
บัดนี้ขึ้นสี่สิบสาม
โดย
ขึ้นสิบสามโลพุ่นนะปูโตพี่น้องเอ้ยมีดีได้เปลี่ยนไปอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ้า
อืม
หลังจากคนจะจอยหนึงแขนกันน้อยๆเนาะอ่าบัดนี้ไงพี่น้องเอ้ยปอโตบ่ทิ้งได้เมียใหม่ละบาดนี่อืมมันเป็นได้ไดน้องกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
เออกินหลายพร้อม
หลายครับ โดยกว่าเฮาอีก
กินหลายกว่าเจ้าอีก
โดย
อ๋ออ่าๆๆๆๆ
หายใจเลย
อืม
พี่น้องเอ้ยโอ้มันก็คักแล้วนี่นะอ่าพี่น้องเอ้ยได้การได้การแบบนี้นะโอ้โธ่อืมก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังบ่ได้หยังเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ป๊าพี่น้องเอ้ย
ดีแล้ว
สุดยอดอีหลีนี่อ่าโอ้ดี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 น้องเอ้ยบ่อ้ายก็บ่คิดว่าสิอ่าแบบตื่นตาไวปานนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหยังล่ะบาดนี้
อย่าใช่
ฮะเป็นหวัดบ่อ๋อ
เจ็บจริง
อาๆๆๆอ๋อบ่อีหล่ะอืมตะกี้อุ้มลูกจนบ่ได้เนาะ
โดย
อ่าจับมีแต่ผัวเอาพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดเหือฮอดแรงเออ
โดย ตุยขึ้นแล้วถ้าตุยอย่างกินยานะ
อื
ยาคุมนี่มันถือแบบโตมันก็ตุย
ม อืมแต่เก่าบ่ได้กินบ่
บ่
อืมหั้นเด้พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่า
ธรรมดา
อืมยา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 คุมนี่ส่วนหลายอยู่ทางนี้เพิ่นสิย้านเนาะ
โดย
เพิ่นสิย้านว่ามันบ่ดีแนวนั้นแนวนี้
บ่ถือแบบ
อืม
โตมันก็จ้อยแฮง
อืมบางคนน่ะเพิ่นส่วนหลายอยู่พี่เพิ่นมีแต่ซักเอาบ่
โดยซัก
ถ้าถ้าถ้าซักแล้วบ่อยากดีปานใดเดะซัก
โดยเขาส่วนหลายเขาได้ซักหยังเขาแต่เอาแต่ลูกมาหลายส่วนเรา
อา เออเพิ่นมันมีแต่บางทีเพิ่นก็ว่าย้านย้านกินยาคุมมันบ่ดีแนวนั้นแนวนี้อ่าพี่น้องเอ้ยมัน
เออหลาย
ที่จริงมันมันบ่เกี่ยว
ส่วนเผาเอาอย่างลูกหลายเห็น
อืม
ผู้ก็สิบผู้ก็เจ็ดแปด
อืม แพ้ยำยากให้กูลูกไก่
เลย
พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยคันบ่คุมนี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่นะจื้ออยู่ดอกวิธีกินยากินยาบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเราก็อ่าเบิดจักแผงน่ะยังจักแผงตอนนี้
ยังแผ่นเดียวบาจัน
ยังแผงเดียว
โดยบาจันซื้อให้เมื่อกี้สี่แผ่น
อ๋อบ่จันมาแล้วบ่มื้อนี้
โดย
อาๆๆๆอ่าเพราะว่าบ่เตียงก็อ่าเอามานำอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ายายาคุมก็ซื้อติดรถไว้เพราะว่าซี้แหละเอาไว้ให้อืมแต่ว่ายังเหลืออีกสี่แผง
โดย
อ๋อยังเป็นห้าบ่
เป็นห้าแต่ยัง
เป็นห้าแผง
หนึ่งแสน
อ๋อพี่น้องเอ้ยบ่จันซื้อมาแวะให้ก่อนเลยเนาะ <laughs> บ่จันแล้วยังมาผากมื้อนี้
ผักข้าว
อืม
กับปลากระป๋อง กะ
อืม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 
เป็นนัวยังน้ำปลา
โดยโดยพี่น้องเอ้ยพากันกินข้าวกินน้ำน่ะบ่
ยังเที่ยง
กินกินปลากระป๋องนั่นแหละ
มีปลากระป๋องว่าเตียงฮะ
โดย
ยังแซ่บคือเก่าอยู่บ่
แซ่บคือเก่า
อืม
<laughs> อ่าข้าวเที่ยงนี่กินแล้วข้าวเที่ยงยังทันได้กิน
ยัง
เออ
ข้าวเช้ากิน
เออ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 กินแต่ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยอ่
หลายพอ
าเจ้าเฮ็ดเวียกหยังเกาะ
ใส่พุย
ฮะ
ใส่พุย
ใส่ปุ๋ยหยัง
พุยไม้วิกนั่นมีพวก
ปุ๋ยกุกวิกไปรับจ้างเพิ่นบ่
โดย
อื
เขารับจ้าง
มเพิ่นให้มื้อเท่าใดน่ะ
เขาไล่เป็นเฮกตาตาแปดแสน
เฮกตาร์หนึ่ง
โดย
อ๋อ
นี่คือเฮาหมดเมื่อแล้วนี่ยังแต่สิคนทาข้างหน้าให้เงินก่อนนะ
อืม
ตอนนี้
จักมื้อสิแล้วบัดนี้
เฮามือแปดมื้อเฮาเฮ็ด
เออ
แล้วสิบสี่
สิบสี่เฮกตาร์
โดย
เออ
สิบสามคน
อ๋อเฮ็ดร่วมกัน
โดย
แล้วก็แบ่งกันบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ข้อยซื้ออันนี้มาฝากน้ำหวาน มักกินอยู่บ่แบบนี้
โดย มัก
บ่ให้เว้าแล้วนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยแล้วก็ซี้นหมู
โดย
โลนึงเพิ่นได้มาปิ้งกินนะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ะอ่ะสาวงามมา
โดยขอบใจเด้อ
โดยพี่น้องเอ้ย
เย้
อึ๊บอ้าว
โดย
แล้วก็อัน อ่าถุงยังชีพก็มีปลากระป๋องคือเก่านั่นแหละแล้วก็มีหลายอย่าง
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อืมข้าวน้ำกินก็ยังมีอยู่บ่
นะ
โดย
อืมโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแกะขนมให้ลูกแน่นะในขนมในถุงหั่นนะ อ่ามีอยู่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกินหน่อยแกะเอาอ่า ให้ลูกกินมันมีนมพร้อมเด้อนมเด็กกระซอยก็มี
โดย
โอ้
อ้าพื้นบ่ นี่ล่ะอ่าเต้นดองเต้นดอง
แค่
<laughs>
อืมพุ่นน่ะดีใจ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โตการเตะจ้าพี่น้อง
อ่า อืม กินละกิน อืมกินได้แล้วบ่
ได้
อืม เออ แม่ก็ตุ้ยลูกก็ตุ้ยบัดนี้เนาะตะกี้ลูกก็เอ้ยพี่น้องเอ้ยขาดสารอาหาร
เหนื่อย
ได้กินนมดีแล้วก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืมดีดีดีครอบครัวสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าตะกี้ก็คิดบ่ออกบ่เข้าเด้อแล้วเราก็เบิ่งนี่เนาะ
เลย
อ่าคิดลูกเต้าจัก
โอ้
สิอยู่แบบใดเมียก็จักสิแนวใดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาดีใจแล้ว
อ่า
โอ้ย
อ่า
อ้าวครับ
ช่วงนั้นก็ พี่น้องเอ้ยคือพี่น้องเห็นนั่นแหละโอ้ย อ่าสภาพนี่บ่จักคำเว้าเลยนอนก็จนบ่อยากหลับพู้นแหล้วเนาะทิ้งเนาะ
โดยโดย
อ่า เมียก็จัก พี่น้องเอ้ยอ่า จนสิบ่รอดเราก็ได้เออ เออ มาวันนี้ก็กินข้าวแซ่บกินหยังก็กินได้เบิด
โดย
โดย
บ่ได้เลือกอาหารเนาะ
ได้ โดยโดย
อืม ดีดีดีพี่น้องเอ้ย
ดา
นมนมก็มีแล้วซะนะอยู่ในแกะเพิ่นกิน
โดย
อ่า ยังกินข้าวกินนั่นคือเก่าแล้วน้อยๆนี่ก็เนาะ
โดยกินข้าวยำแต่ปากนี่แหละ
อ่า อ่า
บ่ได้กินข้าว
กินข้าวอันนี้เราก็ได้แล้วบัดนี้เนาะเพิ่น
โดย
มัน
นั่นแล้ว
ออกแควยังออก
อ่า
กินได้
อืมเพิ่นก็อ้วนสมบูรณ์ดีๆแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ยชุยอยู่พุ่นน่ะป๊าผู้ อ้ออ้ออ้าแซ่บบ่ อ้าโตพี่น้องเอ้ย อืม อืมเอากิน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 ละ อ่าพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บแต่นัวขนาด กินกินกิน <laughs> อืม โอ้ฝนตกทางนี้ก็เนาะมื้อนี้แล้วบ่ตกนี่พี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้ก็ตก
ตกตลอดเนาะ
โดย
อืม
ตกตลอด
อืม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  น้องอันนั้นอยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่
น้องน้องหัวหยองน่ะ
อยู่
อยู่
เออเออเออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาเลา อืม
ตกมันอยากช่วงเฮือนี่เนาะ
หือ
เราช่วงเฮือนี่ก็เพิ่นตกในเดียวอะ
อ่าแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
นี่ฮอด
อยู่พี่อยู่พี่เพิ่นส่งเฮืออยู่บ่อยู่สิปูนพี่
อยู่ วันที่สิบแปดนี้สู่
วันวันที่สิบแปด
โดย
ส่งเฮืออยู่ไสน่ะ
สวนผึก เข้าอยู่บ้านยังเข้าอยู่ทางจีพุ่นนะเข้าแต่
เข้าไปทางบ่ได้แม่นอยู่เชเชปูนนะบ่
เชโปนนี่แหละอยู่เชโปนโดย
แต่เชปูนน่ะแต่ว่าบ่ได้แม่นอยู่หม้องครัวเราข้ามไปบ่
โดย
บ่แม่นบางหันบ่หรือว่า
ข้ามก็วิทวิทเชโปนก่อน
อ๋อวิทย์ข้ามไปพุ่นอีก
โดย
อ๋อ
ก็เข้าทางนี้
อ๋อแล้วมันมีทางเข้าเลี้ยวอีกบ่ขึ้นไปทางเทิงพู้นบ่
โดย โดย
อยู่บนน้ำเซนก็เฮ็ด
อ๋อ วันที่สิบสิบสิบแปด
โดย
อ๋อ อ๋อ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 
ก็
อืม
มันมีจากวันที่
สิพาเมียไปลิ้นอยู่บ่ คิดว่า
จากแล้วก็มีรถ
บ่มีรถไปแล้ว
<laughs> เอ้ยพี่น้องรถเจ้าได้ซะรถตะกี้ได้ซะ
ปลา
เสร็จแล้ว
มันเพแหละ
โดย
อื
สองคันโอเค
ม ฮะ
นี่เพิ่นนี่รถนี่ก็พอเขาจอดบอนเขาสเตอร์เลยฮะ ก็
อ่า
ลอยสเตอร์ไปบ่ได้แล้วแบบเขาจอดแล้วเปลี่ยนใหม่ได้นี่เขาจอดแล้ว แป้ง
อ๋อ
ตรงพาจักรเลย
โอ้
ที่ได้ไปเขาไม่ได้จอดให้นี่เขาจอดบนสเตอร์เป็นบอลไลน์
อ๋อ มันแปลงบ่ได้แล้วบัดนี้ เออ ได้แต่ขี่รถโดยสารแล้วมีบ่รถโดยสารอยู่พี่
มี
อืม
เวลาอยากเมื่อก็ยากนะอยู่โดยสารเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
ไป
นอนอยู่แคมทางกับลูกแหละ
<laughs>
<laughs>
ไปดินแล้วว่าจะกลับแล้วบ่มีรถกลับแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออ
มันสมมุติว่าอยากกลับ คันประมาณสองโมงได้เนาะรถเนาะ
อาๆๆ
ตอนแรกประมาณสี่โมงบ่มีรถไป แบบ ชายแดนนี่บ่มี
อืม
คัน
มื้อเดียวบ่เพิ่นแข่งมื้อเดียววันที่สิบแปดมื้อเดียว
สองมื้อ
บ่สองมื้อได้
สองมื้อวันวันที่ใดนี่กับวันที่ใดนี่
วันที่สิบเจ็ดเขา กับเขาเล่นซื่อๆนะเห็น
อื
วันที่สิบแปดนี่เขา
ม
ช่วงแบบ
อืม
สุดท้ายนะ
โดยสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ เอาเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแล้วบ่เงินไปเที่ยวบุญช่วงเฮือ
เอาเงิน เฮ็ดงานนี่แหละ
เฮ็ดเงินเฮ็ดงานนี่ได้เท่าใดคิดว่าสิได้ผู้เท่าใด
เอาเอาแล้วแสนหนึ่งยังหกแสน
อืมยังหกแสน
โดย
อาๆๆๆโดย
สิบสามคน เงินตกแปดล้าน
อืม ก็แบ่งกันเนาะ อืม
ได้ประมาณนี้
โดยโดยโดย เอาซั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้ก็มีอันน่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้อยู่เนาะ อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้จัดไป
อ่าอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ
บัดมันเจอ ช่วง
ประมาณนั้น
เงินบาทเจ้าก็แลกเป็นอยู่บ่
บ่เป็นแหละ
บ่เป็นบ่
โดย
เดี๋ยวสิเอาเอาเงินกีบบ่
เออ
โดย
อืมอ่า
<laughs>
ยันแลกบ่เป็นเนาะ พี่น้องเอ้ยเราบ่จักความแลก อ่า เอาซั้นน่ะพี่น้องเอ้ยซั้นบ่เตียงสิเอาเงินกีบให้เนาะ
แบบนั้น
พี่น้องเอ้ย อ่า เงินบาทหนึ่งพันบาทเงินกีบก็ประมาณหกแสนหกแสนน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต
นอน
เอา
ว่าแต่จะดีต่อไหมล่ะ
อึบ โอเค เอาซั้นสิเอาเอาเงินกีบให้ อ่าเจ้าเด้อเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ
โดยอ่าเดี๋ยวอันน่ะบ่เตียงสิ อ่านชื่อผู้ใหญ่เพิ่นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นชื่อแม่แพงศรี อยู่ทางฝั่งไทยเด้อเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้า ฝากอีหล่าอ่าน้องหล่าน้องงามก็ได้หรือเจ้าก็ได้เอาอวยพรให้แม่เพิ่นแหน่
ไม่
อยู่ทางฝั่งไทยเด้อล่ะเด้อขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เอานบมือเว้าซะนี่
โดย เฮ็ด <laughs>
คือเก่าหั้นแหละเด้อ อ่า
ขอบใจเด้อแม่แห่งซี อยู่วันไทยพุ่นเห็นบ่
โดยอยู่ฝั่งไทย
ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเฮือน
โดย
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนขอบใจหลายๆเด้อสาธุ
สาธุโอ้อวยพรก็เป็นแล้วบัดนี้เก่ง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 อ่า โดยโดย อ่าเอาอันบ่ทิ้งอวยพรให้แม่เพิ่นแหน่โอ้เก็บไว้ได้เงินน่ะลูกบ่ฉีกได้เก็บไว้เก็บไว้ลูกบ่ฉีกเก็บไว้โลดนะ
ขอบใจทางแม่ทีเด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อขอให้แรงเด้อขอให้เฮงต่อไปเด้อ
โด ย โดย
ขอให้เงินเต็มล้านขอให้
อืม
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดยสาธุอ่าๆๆๆโอเคบัดนี้ไปเดี๋ยวค่อยไปเวียกต่อกันเด้อบัดนี้เด้อ
อย่างนี้
โดย
อ่ายินดีนำอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าอุดมสมบูรณ์แล้วบัดนี้ อ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยมาอันน่ะเอาไม้มาให้อ้ายแหน่น้อง เออโอเคพี่น้องเอ้ย
ใจเด้อ
โดยอีหละโดยโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ย
โชคดีมีแฮง
โดย อืมเอ้าถ้าได้ไปดินบุญช่วงเฮือถ้าถ้าได้อ้ายได้ขึ้นมาอีกวันนี้ก็เจอกัน อยู่พุ่นแหละถ้าสิได้ขึ้นมาเนาะ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ไปนี่ก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
วันที่สิบแปดนี้เขาช่วย
อ่ามันไวเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยลงไปนี่ก็พอกระเทิน
สาม
ยันอยู่บ่ได้ขึ้นมาดอก สองสามมื้อนี่ อืมเอาเก็บไปสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อ
โดย
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีน้องทิ้งน้องงาม
โดยสบายดี
โดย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  อ่าพี่น้องเอ้ยฝนสิมาอีกแล้วบ่จักมืดเลย โอ้นี่แหละแนวกินกันเนาะปิดตามกินเนาะมังหุงมังฮอย อ่า กินตลอดบ่ อืม
ใหญ่ๆ
อืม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  โดยพี่น้องเอ้ย อ่าไปสนะบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทาง อ่าไปต่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี อ่าบ่เตียงก็ สิเอาเครื่องเอาของไป อ่ามอบให้ทาง อ่าบ้านน้องเลียอีกนี่หลายผู้หลายคน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่าผู้พี่น้องเอ้ยทาง บ้านน้องหัวยองเดี๋ยวบ่เตียงสิไปหาแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าสบายดีพ่อ
สบายดี
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
จ้าจ้าจ้าดู
อืมพี่น้องเอ้ยปู่น้องงาม
เอออยู่ดีดอกเออ
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
เออกินแล้ว
โดยได้หยังกินมื้อนี้
เออกินข้าวจุกำก้อนเขาตำมะฮุ่งนะกินน้ำข้าวนะเออเข้ามาแต่เฮ็ดงานนะ
ตำบักหุ่ง เออเฮ็ดงานหยังเพิ่นเฮ็ดงานหยัง
เออใช้พุ้ยล่ะ
โดย
เออเขาทิ้งกับถักเฮานะ
อื
ใช้นำกันนะ
ม อ่าๆๆๆโดย
หากะแล้วมานี่ เขาทานน่ะเขาหาหับเงินอยู่จีนไม่จากอะไรจะว่า
โอ
จีนมาตอน้แรกนะนะ
คนจีนบ่เพิ่นจ้างบ่
เออจีนนะคนจีนนะ
อื
บริษัทเขาล่ะ
ม อ่าๆๆๆโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีไหมโอ้ขนาดนั้น
โดย
เขาก็ บ่ได้ผิดพลาดอะไรไปตลอด <laughs> เยอะนะ
คือตุ้ยแท้น้องงามบัดนี้
เอาจากว่าแล้วเราไม่ได้เฮ็ดหยังนะ
อื
มีแต่ผัวแล้วไปเฮ็ดบ่เฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดแต่นึ่งข้าวก็บ่ได้นึ่ง
ม อืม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  อืมดีแล้วสินะ
แล้วก็ผู้ลูกซอยแน่เครื่องกินเครื่องวาดนั่นน่ะก็เออ
อ๋อเอาลูกเอาเต้าแล้วเนาะเราก็ได้
เออให้
เออตุ้ยพีมีพญาแหละดีใจนำดีใจนำเฮาก็
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้เฮาก็หมดนั่นแหละ
อ่า
คือว่าลูกหลานลูกได้ หัวหน้าเขาไปไปจอบตลอดแล้วเฮาคนนี้มุกดีใจนั่นแหละเออื
อืม อ ม
หมดเท่านั้นแหละเขาซอยก็ว่าลูกเอ้ยนั่นน่ะ
โดยโดย
หัวหน้าเขาให้ก็หมดเท่านั้นแหละเฮือนเขาเฮ็ดแล้ว
เออ <laughs> อ่า
เออ หายางเอกมีแต่หาเงินค้ำกินเข้า
อืม มีแต่หาเอาบัดนี้เนาะอยากได้หยังก็หาสร้างหาสาเอาเพิ่นช่วยได้ส่ำนั้นเฮ็ดแนวใด
เจ้า จะ เดี๋ยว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  หมดแล้ว
<laughs> มาซะมาเฮามีอันนี้มาฝากมื้อนี้เอาถุงยางชีพมาฝาก เด้อเด้อพี่น้องเอ้ย อึบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ถุงยางชีพ
อ่าอ่า
อ่ามีปลากระป๋องมีหลายๆอย่าง
อ่าอ่า
อ่าและและก็ข้าวอันนี้เอา
ใจเลยลูกเอ้ย จะ
เอาไว้กินเด้อ
อ่า เอออ่าอ่า
อ่าโดย
อ่าลูกเอ้ยเด้อ ไม่ใช่อ่ะอ่า
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย เอาไปสู่ลูกสู่เต้ากินอ่าปันกันคนละขอดคนละใดพี่น้องเอ้ยแบ่งปันกัน อ่า เพราะว่าเพิ่นก็เป็นปู่ของทางน้องงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญแต่ก่อนน่ะเพิ่นเอาลูกเอาหยังให้น้องงาม ช่วยกันเกื้อกูลกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเพิ่นก็น้องงามคือ คือสิลำบากเว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมจักสิเอาลูกจักสิมีหยังก็ตุ้มมาต้วยมายุ่มมายั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันน่ะเพราะอันน่ะอันยาดีเจ็บหงเจ็บหัวเจ้ามีอยู่บ่
ฮะ
ยา ยาดีเจ็บหัวเจ็บท้องเจ็บหยังมีบ่
บ่มีนะแต่
บ่มีบ่เออเดี๋ยวเฮาสิแบ่งให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมพอดีอันน่ะแม่แม่จิราวดีเพิ่น อันน่ะ ฝากเฮามาเนาะให้แจกจ่ายให้กับพี่น้องนี่แหละ
เออ
อ่า มันสิมีอันนี้อันนี้ยายาแอนตาซินเด้อ
เออ
เอาไปแบ่งกันกับลูกกับเต้านะยาแอนตาซินจักอยู่แล้ววะ
จักเลย
วิธีกินน่ะแอนตาซิน เวลาเฮาแสบท้องเด้เจ็บท้องเป็นกระเพาะน่ะ
เออ เออเออ
ได้กินอันนี้
เออกิน
ย่ำกินเด้อ
เวลาเวลาเป็นทางกินเนาะเวลาเออเออ
แม่นแม่นแม่นแต่อันนี้เนี่ยยาพารา
เออ
ยาดีเจ็บหัวแหละว่าง่ายๆยาลดไข้ลดหยังเวลาเป็นไข้เป็นหยัง
เออ เออคันเป็นไข้ละกินเนาะเออแต่
กินกินอ่าดีเจ็บหัวซื้อกินก็ได้
แต่ว่าบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้แปรเจ็บแล้วบ่กินก็ได้เออเอาไว้
บ่กินบ่ดีเจ็บหัว
เออ
ดีเจ็บหัวว่า
อันนี้ทางกินน้ำเทื่อละเม็ดมือมือ
ง่ายๆแม่นเทื่อเทื่อละเม็ดสองเม็ดก็ได้ถ้ามันเจ็บแห้งๆน่ะ
เออเออ
เวลาเจ้ากินน้ำหมอกน้ำไม้
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วมันเจ็บกระเพาะน่ะกระเพาะขึ้นน่ะกินอันนี้เย็นมันเย็น
เออ เด้อเด้อ
อ่าแอนตาซิน
อืม
ยาดีอ่ากระเพาะว่าแบบสั้นๆก็ได้เนาะ
เออ เออเออเออ
อ่าเอาไว้ปันลูกปันหลานกินเด้อ
เออ
เวลาลูกหลานเจ็บนั่นก็
เออ
แบ่งกันกิน
เออแต่ว่าลูกที่เมื่อบ่มื้อนี้เมื่อเลยบ่นะ
โดย แล้วเฮาขึ้นไปเมืองนองก่อนเดี๋ยวกลับลงมากันนะ
เมื่อเมื่อได้จะมาให้อ่าอะไรหาหน่อไม้ให้นะเออ
อืมบืนได้อยู่
โอ้หน่อไม้ลายๆเด้อเมื่อไรไม้ลายเด้อเป็นเป่าก็ได้เด้เออเอาสิ
อืมบืนก็ได้
ฝากให้ ฝากให้หัวหน้าเพิ่นน่ะนะเออมื้อว่ะเมื่อบ่
อืมบืนเฮาสิเมื่อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวบืนเฮาขึ้นมาก็ได้ตอนจักเที่ยงๆนี่แหละ
เออเออ
อ่าตอนเที่ยงหรือตอน
บ่ขึ้นขึ้นมาลาเมื่อพุ่นก่อน
ฮะ
เวลาเมื่อก่อนจังแหว
เมื่อบื้นเฮาสิเมื่อ
เออเมื่อจักโมง
บื้นนี่เฮาเมื่อ
จักโมงใช่ไหม
ประมาณประมาณบ่ายโมงนี่แหละเฮาเมื่อ
เออสำเร็จแล้ว
แม่นส่ำนี้แหละเฮาเมื่อแล้วบัดนี้
เออได้ได้แบกก็แบกก่อนนะบ่แบกก็จอดหาได้
อ่า ได้ ได้เดี๋ยวเฮาเฮาเฮาสิมาแวะหา
ลูก พ่อสิหาให้หน่อไม้ผักให้
เออมันมีหลายอยู่บ่
โอ้ได้ได้
อืม
เพ่งเขาใช่ไหมให้ไปหาให้เออเอาเด้อเอาเด้อ
โอเคโอเคโอเคได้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 เอา
เออเออ
เราจะไปหาหน่อไม้มาฝาก
เออ
มันบ่ได้ยากบ่
บ่ได้ยากนะ
ถ้าว่าถ้าว่ายากก็บ่เป็นหยัง
บ่ยากบ่ได้ยากนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เออได้ได้เออ
อ่า
อ่านั่นเด้อเด้อ
โดยโดยเอาเอาขอบใจขอบใจพ่อ อ่า ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่าสิขอจบคลิปก่อนบัดนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันยืดมันยาว ยืดยาวเล่าเรื่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้น้องงาม สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าเลย หน้าเบ่งอุ่นตุนอยู่คิดว่าคนละคนพี่น้องเอ้ยจนลง ป๊าดถ้าว่าคือเป็นเราเป็นคนในหมอกในเมืองให้แต่งหน้าทาปาก ทาลิปสติกสติ๊กดีๆก็งามพี่น้องเอ้ยงามสมชื่อนั่นแหละเนาะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนบ่เตียงก็บ่คิดว่าเราสิเป็นไปได้ขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ยปาฏิหาริย์หลายครอบครัวได้เด้อนี่เนาะ อ่าเอาแบบอ่าจ้อๆนี่เลยพี่น้องนี่น้องงามน้องน้ำ แล้วก็น้องพา เนาะอ่าน้องโม พี่น้องเอ้ยที่แบบว่ารอดแบบปาฏิหาริย์หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสุดยอดสุดยอดบ่เตียงก็อิ่มบุญอิ่มใจพ่อแม่พี่น้องเห็นเพิ่น อ่าได้ ดีได้เซาแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยแม่แพงศรีอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นฝากเงินมาให้คนละ หนึ่งพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าบ่เตียงสิไปต่อทั้งน้องหัวยองเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันยืดมันยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อกันคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยวิวทิวทัศน์งามขนาด ผู้ทั้งอาจารย์ลาวกับบ่าวตูนเพิ่นก็จักเฮ็ดหยัง